ชุดตัดหกหางบนล่าง ชุดสามหางล่างเน้นๆ อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทาง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณหญิงคุณชาย คุณนายป้ายแดงทุกคนทุกท่านค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชมเราก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนจะไปพบกับแนวทางอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แม่มอนก็มีแนวทางหลายท่านหลายอาจารย์เนาะค่ะที่จะนำมาอัปเดตนำมาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมไปพบกับแนวทางชุดแรกกันเลยค่ะเริ่มแรกแหกหมานกันเลยนะคะท่านผู้ชมกับชุดแนวทางของคุณนายป้ายแดงค่ะนี่ก็เป็นที่มาของคุณหญิงคุณนายคุณชายป้ายแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะคะห้าสามแปดมาครบสามตัวเลยนะคะท่านผู้ชมมาดูงวดใหม่กันนะคะวันที่หนึ่งเดือนเก้า หกห้านะคะชุดสามตัวห้าสี่หกค่ะตัดสองตัวนะคะสี่ห้าสี่หกและห้าสองนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดยายผานะคะเลขท้ายบนสูตรใหม่ชนสูตรเก่าเนาะค่ะหนึ่งเดือนเก้า หกห้านะคะให้มาที่สี่ห้า สี่เก้า ห้าแปด ห้าหนึ่ง แปดเก้าและเก้าหนึ่งนะคะงวดก่อนเข้าแปดสามนะคะท่านผู้ชม แนวทางชุดต่อมาค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแอดนัตตวันเนาะค่ะ เอ็น ที ดับเบิลยู เนาะค่ะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนเก้านะคะเด่นที่เจ็ดเจ็ดและห้าห้านะคะคือเจ็ดกับห้านะคะพี่น้องเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะและชุดสองตัวจับรวมกันเลยนะคะเจ็ดห้าเน้นที่เจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งนะคะชุดสองตัวมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่งด้วยค่ะชุดสามตัวห้าเจ็ดศูนย์และห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ ตามกันต่อที่แนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่มอนต้องขออภัยนะคะเนื่องจากว่าแม่มอนจำซื้ออาจารย์เพิ่นบ่ได้เนาะค่ะรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะคะชุดสองตัวเจ็ดสอง หกหนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์สามและสามสี่นะคะชุดสามตัวมีเจ็ดเจ็ดสองตรงกับแนวทางของ ผมชื่อดำครับนะคะหกเจ็ดสอง ห้าเจ็ด สอง สี่เจ็ดสอง และ สี่สามศูนย์ นะคะสำหรับ หกเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง สี่เจ็ดสอง หลายท่านหลายอาจารย์ที่ให้ชุดนี้มาเนาะค่ะ ค่ะ มาท้าลุ้นกันค่ะ ว่าจะมาหรือเปล่านะคะ ดังแล้วจะมาไหมนะคะ ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กุยเซาะกราวค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านะคะ ชุดสามตัวสี่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดน่าจะเป็นตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ไหลไว้ให้เนาะค่ะ เก้าสองห้า เก้าสองหก และ เก้าหนึ่งหก เป็นชุดรองนะคะ ชุดสองตัว หนึ่งแปด สองห้า สองหก สองเจ็ด และ หนึ่งหก นะคะ ล่างค่ะ ห้าสาม และ หกสาม นะคะ วิ่งบนที่ หนึ่ง และ สอง นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของน้องแป้งนะคะ เพิ่นเปลี่ยนรูปแบบใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามีคนเอาไปปลอมเยอะเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ยังหลุดอยู่เนาะค่ะ สำหรับน้องแป้งนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะคะ หนึ่งกันยายนหกห้านะคะ ชุดสามตัว เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสอง และ ห้าเจ็ดสี่ นะคะชุดสองตัวค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และ เจ็ดสี่ ผิดถูกขออภัย บายชลิตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหน้าตาเพิ่นก็สวยนะคะพี่น้อง แต่ว่าต้องขออนุญาตปิดบังไว้นะคะ เนื่องจากผิดกฎกติกาและมารยาทของ YouTube เนาะค่ะเนาะ และก็มาถึงแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ให้เข้าที่ แปดสามเด้อค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมา อาจารย์ตัดให้รอบซ่องนั่นเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมาดูกันที่ หนึ่ง กันยายน หกห้า บนและล่าง สิบหก ชุดกำลังดีก่อนนะคะ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และ เก้าแปด ตัดหกหางบนและล่างให้ที่ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสี่ เก้าสี่ และ หกแปด นะคะ และก็มาถึงชุดสามหางล่างเน้นๆนะคะ งวดที่ผ่านมายังหลุดอยู่เนาะค่ะสำหรับชุดนี้ค่ะพี่น้อง มาดูกันที่ สิบหก ชุดกำลังดีนะคะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หกห้า หกหก หกเจ็ด หกเก้า ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์เก้า ตัดมาให้สามหางล่างเน้นๆ ห้าเจ็ด แปดห้า และ แปดเจ็ด ค่ะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมพญาคันคากเพิ่นว่าพี่น้องเข้ามาแล้วสามงวดติดเด้อค่ะสำหรับเอ็นบโนค่ะพี่น้องเพิ่นคือว่าจังซั่นวันที่หนึ่งเดือนเก้า หกห้าเข้ามาสองงวดติดค่ะสามงวดเด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะแล้วก็เก้าสี่นะคะให้สี่เก้าออกเก้าสี่ให้สามแปดออกแปดสามเด้อค่ะพี่น้องงวดใหม่มาแล้วนะคะเก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าศูนย์และเก้าเก้านะคะเน้นเพิ่นก็คืออีเมนสีแดงค่ะพี่น้องคันบ่เน้นก็สีน้ำเงินมักชุดใดก็จัดสูตรท่านค่ะ มาต่อกันที่แนวทางปักหลักสิบล่างค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าที่เลขสี่นะคะปักหลักสิบล่างก็เข้าบ่อยเดินดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าเลขสี่ออกสี่สองค่ะท่านผู้ชมงวดใหม่หนึ่งกันยายนหกห้านะคะให้มาที่เลขสองเลขห้าเลขแปดนะคะถ้าเป็นเลขห้าก็คือห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะคะท่านผู้ชมค่ะมักตัวใดกับเอาไปใส่ค่ะพี่น้อง มาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์หนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะค่ะนะโมพุทธายะโอมมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยสาธุเพิ่นว่าค่ะพี่น้องสาธุค่ะอาจารย์บนนะคะหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งสามห้าชุดสองตัวเจ็ดแปดและสามห้านะคะล่างค่ะห้าหนึ่งและห้าสองเลยค่ะสามตัวล่างหมุนออกสี่ครั้งเพิ่นให้ทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้ายด้วยค่ะเน้นสามตัวหน้าสามตัวท้ายศูนย์สองเจ็ด ศูนย์เก้าสาม หนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง เก้าสองเจ็ดนะคะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้าฟันธงเพิ่นว่าเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องกราบขออภัยมณีศรีสุวรรณด้วยนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ